โหดูตัวเล็กมันวิ่งสิ
มันไม่มีน้ำเนี่ย นี่ครับ นิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวผมไปทางนู้น
มีปลาไหม
ไม่มีครับไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ
ว่าตรงนี้น้ำเลย ตรงนี้น้ำมันใสปลาไม่มีแน่นอนเอาบุญรองเท้าอ่ะตรงนี้ปลาอยู่แน่นอน ตรงนี้มีปลา เอาเดินมาตรงนี้ ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึกปลาอยู่แน่นอน ตรงนี้น้ำสะอาด
เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเอาวิ่งแข่งกันสิเร็ว
แม่ชอบไป
มา <laughs> โอ้เร็วมาก เอาวิ่งไปขึ้นวิ่งไปขึ้นแข่งกันไปอีกแล้วเออวิ่งไป <laughs> ดูท่าวิ่งเอือนะ <laughs> เอามาเลยมาแล้ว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 มาแล้ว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 
น้ำโคตรลึก ปลาโคตรตัวใหญ่เลย
เรียบร้อย
ปลาโคตรตัวใหญ่เลยอ่ะ
ปุณจับปลาได้ไหม
ปลาเมื่อกี้ก็เจอรูปลา
ฮะ
เมื่อกี้ก็เจอรูปลา
เจอที่ไหน
ตรงนู้นเราไปเหยียบรูปลา
โอ้เหรอ โอ้เหยียบรูปลาเหรอโอ้โห
เหยียบตรงนี้
แล้วได้ไหมล่ะพอได้ไหมนะปลา
ห้ามลงน้ำ
ฮะ
ห้ามลงน้ำเด็ดขาด ไปทางนี้บ้างดิ ผมจะได้พอเห็นอยู่แล้วปลา ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกเกิน ตรงไหนลึก ตรงนี้ลึก
สนุกไหม
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลึกตรงนั้นเดี๋ยวก็คือ มันกำลังลึก
เฮ้ยจระเข้มาจระเข้มา อ้าว
น้ำกินอะไรใส่หัวเลย
เหรอ นึกว่าจระเข้มาเนาะ โอ้จระเข้เร็วมาก <laughs> เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา โอ้สนุกไหมลูก
สนุก
สนุก
จระเข้ไหม
<laughs> เอ้าจระเข้มันวิ่งบนบกเลยนะ โหวิ่งบนบกเลยนะ
อย่าให้มันเข้าปากอย่าให้มันเข้าจมูก
เอาโดดเลย ฮึบฮึบฮึบ
แต่มันเข้าปากเอื้อไปนิดนึงอ่ะ
ฮึบ <laughs> ตกโคลนเลยนะ ฮะ ฮะ น้องปุณมาทำนานี่ ฮะ
ไม่ต้อง
โอ้นั่นไหมล่ะเจ็บไหม ไปหาพี่เอื้อไปหาเอื้อไป
พี่หายไป พี่หายไป
โดดเลยโดดเลยหนึ่งสองสามโอ้